สวัสดีครับ คุณแฟนแฟน YouTube บ้านหวย Channel นะครับ หลายคนคงคิดว่าผมคงจะหยุดทำไปแล้วนะฮะ ก็ขอบอกว่า <laughs> ก็หยุดพักตั้งหลักนะฮะ สู้หวยจุดธูปไม่ได้นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วก็ ที่จริงสูตรมันไม่ผิดนะฮะ ผมเลือกผิดเองนะครับ เลือกใช้ผิดเอง โดยเฉพาะชุดโต๊ดนะฮะ ชุดโต๊ดชุดเต็ง ทุกคนก็มุ่งไปที่3ตัวตรงนะฮะ ถ้าเล่น ก็อยากจะถูก3ตัวมันจ่ายเยอะนะครับ ถ้าเล่นลอตเตอรี่ก็หวังถูกรางวัลที่1กันทุกคนนะครับ เอางวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ เป็น EP ที่76นะครับ และเป็น EP ที่1สำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ก็วันที่1ใครหลายคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไปนะฮะ ก็วันที่1ก็ เข้าไปเช็คที่ในกระเป๋าตังค์นะฮะ ไปยืนยัน โอเคว่าในกระเป๋าตังค์มีเงินเข้าไหมนะฮะ ที่จริงถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ ผมแจกไปครอบครัวละล้านเลยนะฮะ จบหนเดียวนะฮะ คนรวยเขาคงไม่เอาแล้วครับ เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่คนจนเนี่ยบางคนบางบ้านไม่มีเงินติดตัวเลยนะ หลายคนเพื่อนผมนะฮะคิดฆ่าตัวตายแต่ก่อนเคยมีธุรกิจนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับประดับยนต์ แล้วก็ตอนหลังก็พอมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาเขาประดับมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เขาแถมมาให้หมด ประดับยนต์ก็เจ๊งไปนะครับ ตอนนี้ แย่นะฮะ มีพ่อแม่จะต้องดูแลแล้วก็ แถมพ่อก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อีก ตัวเองก็ไม่มีรายได้อะไรเลยนะฮะ มันก็น่าสงสารนะครับ มีคนน่าสงสารอีกเยอะนะครับ ซึ่งรัฐบาลไม่รู้นะครับ ถึงรู้ก็ไม่สนใจเพราะว่าก็รวยแต่พวกเขานะฮะ ซื้อของซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์กิน ส่วนต่างกันมาร่ำรวยมหาศาลนะครับ เงินหมดประเทศแล้ว พอเงินหมดก็ไปกู้อ้างว่ามาช่วยประชาชนที่จริง <laughs> น่าจะกู้มาโกงมากกว่าเนาะ นะครับ ก็ดูดิครับ ตอนนี้ หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกแล้วครับ ถ้าท่านดูข่าวนะครับจะเห็นว่าการก่อสร้างการอะไรต่ออะไรใช้งบประมาณนะฮะ ใช้แบบฟุ่มเฟือยไปทำเสาฟงเสาไฟคงเห็นใน Facebook นะครับ มันไม่จำเป็นก็ไปทำนะครับ ทำไมต้องทำฮะ เพราะว่าจะได้คอมมิชชั่นไงครับ ครับ ผู้บังคับบัญชาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะผู้บังคับบัญชาโกงซะเองเนาะ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ระบบคู่คี่นะครับซึ่งถ้าใครติดตามมานานแล้ว ผมจะให้ดูระบบคู่คี่110หน่วยกันซึ่งผมใช้อยู่2ชุดนะฮะเป็นชุด 1กับชุด2เป็นชุดคู่ขนานกันนะครับ จะย้อนดูคร่าวๆอีกครั้งนะครับ ก็คือหมายความว่าใน110หน่วย110หน่วยเนี่ยถ้าเราได้เลขคู่หรือเลขคี่เนี่ย มันก็จะมีเลขนั้นปนอยู่นะครับซึ่ง ตั้งแต่ปี58มาถึงปี62 62เนี่ยมันไม่ผิดเลยนะ ส่งให้ดูทั้ง2ชุดเลยนะฮะ ชุด1ได้เลขคี่นะครับชุด2ก็ได้เลขคี่ก็แปลว่าใน110หน่วยมันต้องมีเลขคี่ปนส่วนจะมีเลขคู่หรือไม่ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าหากว่า เราก็ประเมินได้ว่ามันจะไม่ออกเลขคู่เลขคู่ทั้ง3ตัวนะ อย่างงวดที่2ได้เลขคี่นะครับ3ได้เลขคู่มันก็ออกคู่ทั้งหมดเลยนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าได้เลขคู่ก็ไม่จำเป็นต้องออกคู่ทั้งหมดนะฮะ หรือได้เลขคี่ก็ไม่จำเป็นต้องออกคี่ทั้งหมดนะ แต่หมายความเราจะยึดตรงนี้เป็นหลัก คือถ้าได้เลขคู่ หมายถึงใน3ตัวมันต้องมีเลขคู่ปนมาหนึ่งอย่างน้อย1ตัวนะฮะ อาจจะ2ตัวอาจจะ3ตัวก็ได้นะครับ แต่หมายความว่ามันจะไม่ออกคี่คี่คี่หมดเหมือนงวดที่1อย่างในงวดที่4นี่ก็ได้เลขคู่ก็มาตัวเดียวมา2ตัวเดียว งวดที่5ได้เลขคี่ก็มา1มาทั้ง3ตัวเลยนะ งวดนี้ได้เลขคี่ก็มาเลข7ตัวเดียวนะฮะใช่ไหมมาตัวเดียวได้2ตัวได้3ตัวได้ อันนี้ได้เลขคู่มาทั้ง3ตัวเลยนะหรือมาตัวเดียวก็ได้นะครับ งวดที่8ก็ได้เลขคู่งวดที่9ได้คู่คี่ถ้าลงสีเหลืองไว้เนี่ย หมายถึงว่ามันต่างกันนะ ก็หมายความว่าถ้าหากว่า เป็นคู่1สูตรคี่1สูตรเราก็ประเมินได้ว่าใน3ตัวมันจะต้องมีเลขคู่ปนเลขคี่นะครับ ใน3ตัวจะมีเลขคู่ปนเลขคี่อย่างงวดที่8ที่9นะครับ งวดที่9ที่10นะครับ งวดที่13คู่ปนคี่งวดที่14นะครับงวดที่15เนี่ยผมลงสีเหลืองไว้ให้นะ ถ้าไม่ลงแปลว่ามันเหมือนกันนะ ครับ อันนี้ก็ในปี58นะครับก็ไม่ผิดเลยนะ ผมใช้สูตรนี้นึกว่ามันเดินดีนะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะไปหลักร้อยนะฮะวันนี้ผมจะเน้นพูดถึงหลักร้อยนะฮะ หลักร้อยคู่คี่ ให้สังเกตชุดหนึ่งไว้นะฮะชุดหนึ่ง ที่จริงชุดหนึ่งชุดสองเดินดีทั้งคู่ฮะ ปี59นะครับงวด25นะครับถึง48ก็จะเห็นว่าไม่ผิดเลยนะครับ ก็จะให้ดูเร็วๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเคยดูมาบ่อยแล้วคนที่ดูแล้วนะฮะ ต่อไปให้ดูในปี60นะครับ2560ชุด1ชุด2นะครับ ก็ไม่มีการผิดเลยนะฮะ ใน110หน่วยนะครับหมายถึง3หลักนะฮะ110หน่วย ต่อไปให้ดูในปี 2561 นะครับ 2561 งวด 73 ถึง 96 นะฮะ ถึงงวด 89 นี่คู่กับคี่นะฮะงวด 89 90 มันก็จะมาเลขคู่1ตัวเลขคี่1ตัวนะครับเลขคู่2ตัว แล้วแต่นะครับ ต่อไปในปี 62 นะ งวด 70 97 ถึง 120 นะครับ ก็ไม่ผิดนะแปลว่าไอ้ชุด2ชุดนี้เดินดีมากนะเราก็ใช้เป็นหลักเลยนะครับ หลักในการประเมิน ต่อไปให้ดูในปี 2563 นะฮะ อันนี้สูตรชักแก่เข้านะฮะมันก็จะมีผิดอยู่บ้างนะฮะ ปี 2563 นี่โควิดเริ่มระบาดนะฮะเริ่มระบาด มาตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็มาหนักหนาสาหัสกันในตอน ในเดือนพฤษภาคมก็หยุดไป3งวดนะฮะ เดือนเมษายนนะ ก็เหลือ21งวดปรากฏว่า สูตรหนึ่งผิดไป2หนนะฮะสูตรหนึ่งผิดไป2หน นะจาก141งวดเนี่ยผิดไป2งวดส่วนสูตร2นี่ผิดไปครั้งหนึ่งนะครับ ผิดไปครั้งหนึ่ง นะฮะ สูตรชักแก่ต่อไปให้ดูในปี64นะครับปี64สูตรหนึ่งก็ยังเดินดีอยู่นะฮะไม่หลุดเลยนะครับ คือที่ผมลงสีเหลืองไว้ให้ผมได้เรียนให้ทราบแล้วมันต่างกันนะต่างกันแปลว่ามันต้องออกคู่ปนคี่นะฮะ อย่างเนี้ย5กับ3เป็นเลขคี่มีเลข8เลขคู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้หลักไหนนะ วันนี้ได้น่าจะเป็นคู่ปนคี่แต่มันออกคู่มันออกเบิ้ลนะมันก็ออกคู่ทั้งหมดเลยก็ผิดไปนะผิดชุด2ชุด1ยังไม่ผิดสรุปแล้วนะฮะชุด1กับชุด2นี่110หน่วย HTF เนี่ยนะครับ ผิดไปอย่างละ2งวดนะครับผิดไปอย่างละ2งวด อันนี้ใช้ดูหลักร้อยนะฮะหลักร้อยเนี่ยจะเดินดีที่สูตร1นะผมจะรีวายสูตร1เฉพาะหลักร้อยนะ เราจะใช้เฉพาะหลักร้อยให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมยกนี้ออกไปก่อนนะ ตอนนี้ให้ดูเฉพาะหลักร้อยเลยนะ เราจะใช้สูตรชุดหนึ่งนะฮะสูตรชุดหนึ่งมาทำหลักร้อย เพราะว่าเราตรวจสอบดูแล้วเห็นว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันเดินดีที่หลักร้อยนะฮะ5ตัวนะครับ ระบบคู่คี่ อันนี้เห็นไหมสีแดงก็จะมาเลข3มาเลข5เลข8หลักร้อยนะนี่เราดูเฉพาะหลักร้อยอย่างเดียวนะ ถ้าดู คู่ปนคี่ก็ มันก็จะไม่ผิดเลยนะฮะ อย่างงวดที่ 11 เนี่ยหลักร้อยไม่ถูกแต่10หน่วยถูกนะฮะ42เห็นไหมฮะ อันนี้เราเฉพาะไปดูหลักร้อยในชุดที่1นะครับเห็นว่าหลักร้อยนี่เดินดีนะในปี58นะครับผิดงวดเดียวนะครับ คู่คี่ปี58ต่อไปคู่คี่หลักร้อยปี59นะครับ ในงวดที่34ถ้าเราดูระบบ10หน่วยด้วยมันก็จะมีเลข5ใช่ไหมเลข5แต่หลักร้อยผิดนะฮะ38นี่หลักร้อย9ผิดนะฮะแต่มีหลักหน่วยเลข2นะฮะ ในปี58นี้หลักร้อยผิดไปแค่2งวดนะครับผิดไปแค่2งวด ต่อไปในปี60นะครับ2560หลักร้อยผิดงวดที่66นะครับ ออกเลข7นะฮะเลข7ไม่มี แต่มี10หน่วยนะฮะมีเลข4เป็นเลขหน่วยนะครับ คือไอ้ชุดนี้เนี่ยนะผมเรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าหลักร้อยไม่มีมันก็จะไปหน่วยนะ จะไปหน่วย งวด71นี่นะครับ ก็หลักร้อยไม่มีนะก็ไปเลข6มาหลักหน่วยเห็นไหม ถ้าผิดจากร้อยมันจะไปหน่วยทันทีนะแต่ก็ไม่เสมอไปนะมันไป10บ้างนะครับ แต่ส่วนมากมันจะไปหน่วย ปีถัดไปนะครับ <coughs> แม่หลักร้อย8นะครับ มีงวด78หลักร้อยผิดก็จะไปเลข3หลักหน่วยใช่ไหม งวด79หลักร้อยไม่มีก็จะไปเลข9หลักหน่วยใช่ไหม ถ้าร้อยไม่มีก็พลาดไปหน่วยนะครับ ผมเคยลงเลขวิ่งให้ดูแล้วนะ งวด89หลักร้อย นะผิดนะครับเลข7ไม่มีก็จะมีเลข0เป็นหลักหน่วย งวด90หลักร้อยไม่มีก็จะมีเลข3ไปหลักหน่วยใช่ไหมนะ คือถ้าพลาดจากร้อยก็จะไปหน่วย ส่วนมากนะผมว่าพูดถึงส่วนมากบางครั้งก็ไป10นะ อย่างงวด95นี่564ไม่มีนะฮะ หลักร้อยหลักหน่วยก็มีเลข4ใช่ไหมเลข4ต่อไปให้ดูในปี2562นะครับ งวด97ถึง120นะครับ งวด98ไม่มีหลักร้อยนะฮะก็จะไปหลักหน่วยใช่ไหมเลข4งวด105นะหลักร้อยไม่มี5ก็จะไปเลข6หลักหน่วยใช่ไหมมา2หลัก10เลย งวด106 4ไม่มีหลักร้อยก็จะมาเลข1หลักหน่วย งวด109นะครับ หลักร้อยเป็น7ไม่มีก็จะมีเลข5อันนี้ไม่มีหลักหน่วยผิดนะก็ไปหลัก10นะครับ คือเลข6หลัก10นานๆจะไปหลัก10สักทีนะ งวดที่113ไม่มีหลักร้อยนะฮะก็จะไปหลักหน่วยเลข8นะฮะเลข8 117หลักร้อยไม่มีก็จะมา3หลักหน่วยใช่ไหม118 5ไม่มีหลักร้อยก็จะมาเลข2หลักหน่วยใช่ไหมฮะผมบอกแล้วว่าถ้าหลักร้อยไม่มีส่วนมากจะไปหลักหน่วยนานๆจะมาหลักสิบละคนนะ ต่อไปในปี63นะครับ2563งวดที่121ถึง141ในปีนี้ หวยออก21งวดนะฮะหยุดไป3งวดเนื่องจากโควิดนะครับ งวด122หลักร้อยผิดนะฮะ ก็ไปหลักหน่วยเลข7นะฮะ งวด128หลักร้อยผิดอันนี้หลักหน่วยผิดนะฮะก็ไปอยู่หลัก10นะครับหลัก10เลข6หลัก10ของงวดนะฮะนี่หลักร้อยไม่มีก็จะไปอยู่เลข10อีกนะฮะ ไปหลัก10ขอโทษนะไม่ใช่หลัก10งวด32นะฮะหลักร้อยเป็น8ไม่มีก็จะไป1หลักหน่วยนะฮะ136นะฮะ หลักร้อยไม่มีนะครับ ก็จะไปหลักหน่วยเลข1 137นะครับ อันนี้ผิดหมดเลยนะฮะหลักผิดทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะฮะเพราะมันออกคู่คู่คู่ไม่ได้เลขคี่นะครับ นานจะผิดอย่างนี้ทุกคน139นะฮะหลักร้อย9ไม่มีก็จะมาเลข4หลักหน่วยนะฮะ141นะครับ หลักร้อยเป็น6ไม่มีก็หลัก10ก็ผิดนะ หลักหน่วยก็ผิดเพราะมาออกเลขคู่ไม่ได้เลขคี่ ในปีนี้ ถูก13งวดจาก21นะแต่พอหลักร้อยนะ พอหลักร้อยนะครับ ต่อไปในปี64นะครับปีปัจจุบัน ปีปัจจุบัน ผิดบ่อยนะฮะสูตรจะแก่ขึ้นนะครับ งวดที่143หลักร้อยผิด หลักก็จะมาอยู่หลัก10ตรงนี้มาหลัก10นะ งวด145หลักร้อยผิด ก็ไป8หลักหน่วยนะฮะ142หลักร้อยผิดก็จะมาเลข7มาอยู่หลัก10แล้วตอนนี้หลัก10งวดที่149นะครับหลักร้อยผิดก็จะมาเลข7หลัก10นะเลข7หลัก10จะไป10ส่วนมากจะอยู่หน่วยฮะ อย่างงวด151นะครับ972หลักร้อยผิดก็จะมา2หลักหน่วยมาแล้วงวดที่แล้วก็ หลักร้อยผิดนะก็จะมา1หลักหน่วยนะ วันนี้13579เป็นหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อย คิดว่าผมมั่นใจนะมั่นใจว่าหลักร้อยน่าจะเป็น เลขคี่13579ส่วนจะเป็นตัวไหนท่านไปประเมินไปวิเคราะห์เอาเองนะครับ ทำไมผมมั่นใจนะครับเพราะผมดูแล้วว่าสังเกตว่าถ้าพูดถึงหลักร้อยอย่างเดียวเนี่ย ถ้าในปีไหนนะฮะมันผิดซ้ำกัน2งวดนะครับ ในปี58นี้ผิดงวดเดียว ผิดงวด59ผิด2งวดนะฮะ ในปี60ผิด2งวดเหมือนกันนะครับถูก22ในปี61ผิด5นะฮะถูก19อันนี้จะเห็นว่าถ้าผิดหลักร้อยซ้ำกันนะฮะซ้ำกัน2หนเนี่ยพองวดถัดมาจะมีทันทีเลยนะ อันนี้เหมือนกันพอซ้ำ2หนงวดถัดมามาเลข5นะ อันนี้ซ้ำ2หน งวดถัดมามา0คือถ้าผมสังเกตดูแล้วตามวัฏจักรนะฮะ ตามรอบของมันนะครับ ถ้ามันผิดซ้ำเมื่อไหร่นะครับ งวดที่3จะไม่ผิด ก็ในนี้อันนี้ผิดซ้ำ2นะฮะพองวดที่3ก็มาแล้วมาเลข2อันนี้ซ้ำ2พองวดถัดมาก็มาแล้ว ดังนั้นผมก็นำมาใช้กับงวดนี้นะฮะรอจังหวะผิด พอมันผิดซ้ำ2แล้วงวดนี้หลักร้อยน่าจะเป็น13579นะครับ หลักร้อยย้ำนะครับ น่าจะเป็นโอกาสสูงสุดก็คือ13579ถามว่าดีเลขไหนนะฮะ ดีเลข1กับเลข9นะครับ ดีเลข1กับเลข9ที่ดีมากนะครับ ก็357ก็ลองลงไปทางที่ดีใช้ให้หมดเลยนะครับหลักร้อยงวดนี้ งวดวันที่1กรกฎาคมนะครับฟันธง13579นะครับ ก็ใช้หลักร้อยตรงนี้ก็จะทำให้ประหยัดเงินลงไปอย่างไรก็ตามแต่นะฮะลูกบอลมันไม่ได้ผูกกับสูตรผมเรียนให้ทราบแล้วนะฮะ ลูกบอลที่หล่นลงมามันไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับสูตรนี้นะฮะสูตรนี้เป็นเพียงสถิติข้อมูลที่นำมาประเมินนำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ลูกบอลที่กองสลากหมุนมามันไม่ได้ตกมาตามสูตรนะฮะ แต่สูตรมันจะบ่งบอกให้เราทราบว่า นะฮะมันจะเป็นสถิติให้เราวิเคราะห์ ว่ามันความน่าจะเป็นมันจะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นผมสรุปว่าหลักร้อยงวดวันที่1กรกฎาคม น่าจะติด 13579 จากข้อมูลแล้วสรุปว่า ค่อนข้างแน่นอนนะฮะเกิน 50% นะครับ โอเคนะครับก็ ขอให้สมาชิกโชคดีแล้วก็โควิดระบาดหนักนะครับตอนนี้ รัฐดูก็ปล่อยแล้วครับแก้ไขอะไรไม่ได้นะฮะ แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับต้องประชาชนเท่านั้นนะฮะที่จะต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ พยายามอย่าเข้าชุมชนนะครับไปรษณีย์ก็ติดเยอะนะฮะฟังข่าวดูเวลารับของจากไปรษณีย์รับของจาก ขนส่งที่มาส่งก็รับเสร็จแล้วก็ล้างมือล้างไม้ด้วย นะครับตอนนี้คนก็สั่งของผมก็สั่งของทางออนไลน์เยอะนะฮะสั่งของทางออนไลน์เราไม่อยากไปไหน โอเคนะครับ หลักร้อยงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 13579 ครับ ฟันธงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกรุณากดไลค์ทุกครั้งนะครับ เพื่อเผยแพร่ออกไปนะครับ YouTube จะได้กระจายออกไป ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ